แล้วถ้าสมมติเจออุปสรรคนู่นนี่นั่นหลังในวันเนี้ยมีบางสิ่งบางอย่างที่ทีโอยังไม่เจอเลยลูกวันที่น้องทีโอปวดท้อง
ครับผม
งงไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราตอนนั้น
ตอนก็อ้าวผีทำเหรอก็คิดประมาณนั้น
ถามจริงๆพี่วิผมถามพี่วิด้วยแล้วกันมันอันตรายไหมเอาความรู้สึกของพี่วิ
ก็เคยถามตัวเองบ่อยๆนะคะว่าในฐานะที่เราเป็นแม่เนี่ย มันใช่เหรอที่เราจะให้ลูกทำแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าคือก็นึกถึงคำที่เราเคยพูดไว้ว่าถ้าเรายอมที่จะให้ลูกมีชีวิตอยู่เราก็ต้องยอมให้เขาเป็นแบบนี้ มันเหมือนแลก
nebula.th ไม้ติดบ้าน ปูโยะช็อป ร้านนพรัตน์20 แบร์วอส บ้านนิยาย รัตนบดินทร์กาเมนต์
อันนี้เป็นผงธูปผงกำยาน
เป็นผงกำยานอ่าฮะอันนี้ไว้ทำอะไรครับผงกำยานนี้
ที่เสกมาค่ะ
ก็ผงธูปกับผงกำยานครับในทางฮินดูและอินเดียนะฮะ
อืม
เขาจะจุดกันแล้วก็เขาเป็นการบูชาแล้วก็บูชาเทพเพราะว่าเทพชอบกลิ่นหอมของผงกำยานครับผม
ครับ ครับ
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็พอหลายๆคนจุดมากๆเข้าเนี่ยยิ่งมากเข้าไหร่มันก็เหมือนกับความศรัทธาที่มีมากเนี่ยค่ะ
เอาไว้ทำ ครับ อือฮึ
มันก็เลยทำให้เกิดความขลังขึ้นมาได้นะและทีนี้อาจารย์เนี่ย ก็เสกให้ด้วย
ครับ อันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรครับ
อ๋อปลดปล่อยดวงวิญญาณครับผม
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ครับผม
โดย
เราใช้น้ำกับผงธูปครับผสมกันให้พระแม่นะฮะ
อือฮึ
ก็คือเอาน้ำกับผงธูปผงกำยานนะผสมกันแล้วก็ท่องคาถาที่ท่านสอนไว้เพื่อที่จะพอเราเทลงไปในดินเนี่ยเหมือนกับว่าให้นำพาดวงวิญญาณฝากพระแม่คงคาไป
ครับ
อือฮึ
ลงไป ที่ดินเลยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่เขาอาจจะติดค้าง
ลงไปใต้ดิน ครับ
แล้วไปไม่ได้เขาก็จะได้ไปอย่างนั้นเลยเขาก็ลงดินไปเลย
อ๋อ
แต่นี้ไม่ใช่การไล่นะครับคือการช่วยเขา
ใช่
การช่วยเขาตอนนี้ทีโอกำลังจะทำในสิ่งที่เรียกว่า
จะพรมใช่ไหมลูก
ปลดปล่อยวิญญาณเขาเรียกปลดปล่อย
จะปลดปล่อย
ปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกจากห้องนี้ อันนี้ครูบาอาจารย์ก็ให้ไว้
ค่ะที่เห็นเป็นรูปธรรมก็มีแค่นี้ค่ะนอกนั้นก็คือลงคาถาเป่าคาถาอะไรให้
อ๋อก็เป็นแบบว่าไว้ป้องกันไว้คุ้มครองน้องทีโอใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยก็คือเอาเหมือนเป็นที่ที่มาปลดปล่อยดวงวิญญาณเอามาเพื่อทั้งป้องกันแล้วก็ปลดปล่อยในการทำบุญในแต่ละครั้งที่ไปในรายการ
สำหรับคุ้มครองตัว ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะท่านบอกว่าถ้าจะต้องช่วยนอกจากช่วยคนแล้วให้ช่วยวิญญาณด้วย
ครับอ๋อนอกจากช่วยคนแล้วต้องช่วยดวงวิญญาณด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ผมถามหน่อยจุดเปลี่ยนการมองเห็นผีมาเป็นคนช่วยเหลือคนแบบเนี้ย จากแค่คนเห็นผีธรรมดาวันนี้ได้มายืนนะจุดที่คอยช่วยเหลือทั้งดวงวิญญาณแล้วก็ผู้คนซึ่งการช่วยในแต่ละครั้งเมื่อก่อนเนาะก็คงจะช่วยแค่หนึ่งคนแล้วจบไป แต่ครั้งนี้พอช่วยหนึ่งคนแล้วคนอีกเป็นแสน
ครับ
ได้ดูได้เห็นและได้เอาไปทำตามนั่นคือได้อีกเป็นแสนคนในการที่จะช่วยเหลือ
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีครับที่ได้ช่วยเหลือคนและผีครับผม
อือหือ
แล้วก็รู้สึกสนุกด้วยครับที่
สนุกด้วย
คราวที่ได้ทำรายการ The Sixth Sense ครับผม
อือหืออือหือ
ครับผม
อันนี้เนี่ยคือผมบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ ความชอบของน้องด้วยหนึ่งเนี่ยน้อง มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือสองเนี่ยน้องก็มีความสุขและมีความสนุกที่ได้ทำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเอาเด็กมาหากินหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยผมบอกเลยนะนี่คือความต้องการที่เกิดขึ้นจริงๆทั้งทางของคุณแม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ร่วมทำบุญหนึ่งคุณลูกก็รู้สึกว่าได้ร่วมทำบุญทั้งร่วมทำบุญกับคนร่วมทำบุญกับดวงวิญญาณแล้วก็ร่วมทำบุญกับโลกใบนี้ผมไม่รู้นะ และคราวนี้คนรอบตัวเราเนี่ยเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่รู้ว่าเราทำหน้าที่ตรงนี้
ก็มาขอดูให้ว่าเรามีอะไรตามหรือเปล่าอะไรเงี้ยมาขอดูทั้งครูทั้งเพื่อนฮะ
อือหือ
ครับผม
เพื่อนจากที่มองเราเป็นบุคคลประหลาด
ครับ
ก็มองประหลาดยิ่งกว่าเดิม <laughs> กลายเป็นว่ามาถามนู่นนี่นั่นแหละ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาผู้หญิงจะมาถามเยอะฮะ
ผู้หญิงโอ้โหสาวๆมาเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
อ่ะและการใช้ชีวิตล่ะเปลี่ยนไหมตอนนี้
ก็เปลี่ยนฮะ
อ่าฮะจริงๆแล้วผ่านไปในระดับหนึ่งเนาะณวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับ
ครับ ครับ
คนในวงการนี้คือระวังเรื่องชื่อเสียง
ครับผม
นะอันนี้พี่เตือนไว้เฉยเมื่อไหร่ที่ชื่อเสียงเริ่มดังสิ่งที่จะทำให้คนเราเกิดขึ้นเลยคือ หลงตัวเองและเหลิง
ครับผม
แล้วก็จะ ทำอะไรที่แบบไม่สนใจและข้ามหัวทุกๆคนไป
ครับผม
อันนี้ต้องระวังนะ
ครับผม
โอเค ในอนาคตถามหน่อยว่า จะช่วยเหลือคนแบบนี้ต่อไปไหม
ครับผมจะช่วยเหลือไปตลอดนะ
แล้วถ้าสมมติเจออุปสรรคนู่นนี่นั่นหลังในวันนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ทีโอยังไม่เจอเลยลูก
อืม
เช่นอย่างเคสรายการที่เห็นง่ายๆวันที่น้องทีโอปวดท้อง
ครับผม
งงไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราตอนนั้น
ตอนนั้นก็อ้าวผีทำเหรอก็คิดประมาณนั้นครับ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเกิดอะไรขึ้นบอกก่อน
น้องเจ็บท้อง
อยู่ๆก็เจ็บเหรอ
ครับ
ใช่ก่อนจะเข้าบ้านเมื่อกี้
ทำไมอ่ะมันเจ็บแบบไหนลูก
มันเจ็บแบบ แรงๆเลยฮะ
หนุ่ม
เจ็บแรงๆ
ครับ
คือ อันนี้เป็นการเจ็บแบบ
มันเนี่ย
ร่างกายเราเจ็บหรือว่ามีสิ่งบางอย่างทำให้เราเจ็บ
รู้สึกแบบเหมือนมีความบีบปั๊บปั๊บ
แต่ปวดมีปวดหน่วงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ปวดละ เจ็บไปเลย
เจ็บไปเลย
ครับเพราะว่าเคยเจอแบบป่วยมาแล้วฮะที่แบบ
นี่คือ
จะช่วยคนอื่นแล้วก็ป่วยฮะเคยเจอแล้วก็เลยเฉยๆครับผม
อ่าฮะ แต่จริงๆถามจริงๆพี่วิผมถามพี่วิด้วยแล้วกัน มันอันตรายไหมเอาความรู้สึกของพี่วิ
ก็เคยถามตัวเองบ่อยๆนะคะว่าในฐานะที่เราเป็นแม่เนี่ย
อืม
มันใช่เหรอที่เราจะให้ลูกทำแบบนี้ มันก็เหมือนกับพ่อแม่ทั่วไปก็ต้องคิดถูกไหมคะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าคือก็นึกถึงคำที่เราเคยพูดไว้ว่าถ้าเรายอมที่จะให้ลูกมีชีวิตอยู่เราก็ต้องยอมให้เขาเป็นแบบนี้
ครับ อืม
มันเหมือนแลก แล้วก็สองก็คือเรารู้เองเลยว่าถ้าเขาไม่ทำอย่างเนี้ย เขาก็ต้องไปทำที่อื่นอยู่ดี
อืม
เพราะว่าเขาชอบ
ครับ
และเขาก็ไม่เคยปฏิเสธเลยถ้าใครมาขอให้ช่วยอะไร
อืมผมชอบนะตรงที่เมื่อสักครู่ที่พี่บอกว่า คือวันหนึ่งที่เราแลกมาแล้วเนี่ยคือการที่แลกให้เขามีชีวิตอยู่
ค่ะ
ตอนที่พูดกับครูบาอาจารย์ตอนที่ยังแบบเบาะ
ค่ะ
หัวยังโตอยู่ถ้าเขาจะมีชีวิตอยู่เขาต้องช่วยเหลือคน
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แล้วผมไม่รู้นะว่ามันเกิดขึ้นไวหรือเปล่าพี่วิว่ามันไวไปไหมกับเด็กอายุประมาณ12-13ตอนนี้
จริงๆแล้วส่วนตัวถือว่าไวแต่ว่า
อืม
ก่อนหน้านั้นก็รู้จักอาจารย์แล้วด้วยจริงๆอาจารย์ว่าต้องเป็น9 ขวบด้วยซ้ำ
ครับ
<laughs> เพราะว่า
เหรออาจารย์บอก9 ขวบได้ซ้ำด้วย
9 ขวบค่ะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเขาอายุ9
อืม
ขวบเนี่ยเขาจะมันเหมือนถึงทางแยกว่าเขาจะตัดสินใจยังไง
อืม
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเขาจะตัดสินใจว่าเขาอยากจะไปทางธรรมะ
อืม
หรือจะมาทางนี้
ครับ
แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ตอนอยู่บ้านเก่าที่เคยเจอพาหมอดูพาสินแสอะไรไปดูทุกคนก็จะทักทีโอหมดเลยทุกครั้งที่เห็น
ครับ
ว่าเขาจะเป็นอย่างเนี้ยจะเหมือนถึงทางแยกต้องตัดสินใจ
อืม อืม
ช่วงนั้นก็พยายามพาเขาตลบตลบไปทางพระแต่เขาก็ไม่ยอม
อืมอืม
เขาก็จะมาทางนี้ตลอด
ก็จะมาทางนี้ตลอด
ใช่ค่ะก็เคยคิดว่าคงต้องถึงเวลาเขาละ
อืม ครับผมคงถึงเวลาเขาแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาละฮะมาถึงตอนนี้นะ มาถึงนี่เนี่ยการเดินทางของชีวิตครอบครัวใหญ่แล้วกันเนาะมีอยู่ตอนประมาณ 4-5 คน 6 คนปัจจุบันเนี้ย ชีวิตดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
จากเมื่อก่อนที่อยู่บ้าน ที่บอกว่ามีปัญหาอยู่กับผีมาเป็น10 ปี
ค่ะ
คือตั้งแต่ไปอยู่หลังนั้นมาเนี่ยก็คือมีน้องทีโอพอดี
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คลอดพอดี
เหมือนเข้ามาพร้อมกันอะระหว่างบ้านกับคนนะ
มาพร้อมกัน บ้านกับคนมาพร้อมกัน10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผ่านเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ปัญหาเกิดเยอะมากทุกวันนี้เกิดมาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องตั้งแต่พี่วิเล่าเนี่ยเมื่อประมาณช่วงปีที่แล้วเนาะเล่าในรายการขย่มขวัญคืนสยอง ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบว่าดังไปทั่วหลังจากนั้นรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีไปช่วยเหลือ ครอบครัวของพี่วิ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยน้องก็เห็นอยู่แล้วเป็นคนเห็นผีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ยิ่งไปยืนยันเข้าไปอีกว่าน้องเห็นจริง
ใช่ค่ะ
เพราะไปเห็นตรงกับคุณอุ๋มอิ๋มคนเห็นผีของเรา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราเห็นเค้กอยู่ไหม
ก็ นะ
ต้องขึ้นข้างบนไหมคะ
อยู่ไหนครับ
นอนตรงนี้ฮะตรง
อยู่ในห้องน้ำ
ครับตรงขอบประตู
ขอบประตูด้วย
สุดท้ายหลังจากนั้น ผันตัวเองมา เป็นพิธีกรรายการคนหนึ่งที่เห็นผีด้วย หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมา มีคนรู้จักได้ช่วยเหลือคนในทั้งใน inbox ทั้งในรายการ ผมถือว่าสิ่งที่เราเนี่ยได้ไปช่วยเหลือคนเนี่ย เราเนี่ยได้มีความเฮงทางด้านสะสมบุญแล้วผมไม่พูดถึงเรื่องเงินทองนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเราได้เริ่มสะสมบุญมากขึ้น การที่เราสะสมบุญมากขึ้นทำให้ชีวิตเริ่มดีขึ้น ไปในทางที่ดีทุกอย่างคลี่คลาย เหมือนฟ้าวันใหม่เลยไหมพี่วิ
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็มันรู้สึกเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเหมือนกับเรางมอยู่กับปัญหาของตัวเอง
ตลอดเวลา
พอเราใช่แล้วพอเราไปได้พอตามน้องออกไปในรายการ
ครับ
มีความรู้สึกว่าคนอื่นเขาแย่กว่าเราเขาหนักหนากว่าเราจริงๆเราโชคดีกว่าเขา
อืม ครับ อืม
และยังเราก็โชคดีเหมือนเราเฮงด้วยที่เรามีเขาในหลายๆเรื่องที่เราเจอปัญหาแล้วเราได้เขาช่วย
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าเนี่ยดีแล้วณเวลาเนี้ยดีแล้ว
ครับ
คือไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้
ครับ
คืออย่างนี้ก็พอละโอเค
ครับอันนี้ถือว่าเป็นความเฮงความหนึ่งอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้นอกจากการทำบุญต่างๆนานาช่วยเหลือคนต่างๆนานาแล้ว มันมีอะไรอีกที่เราศรัทธาและนับถือ แล้วกราบไหว้และบูชามีอะไรบ้างไหมครับ
มีองค์พระพิฆเนศเนี่ยแหละค่ะ
องค์พ่อพระพิฆเนศ
แล้วก็นอกนั้นก็คือเป็นพระที่เรานับถือทั่วๆไป
อันนี้ในส่วนของพี่วินะ
ค่ะ
ในส่วนของทีโอล่ะลูก หนูมีอะไรนับถือที่เรากราบไหว้และบูชาอยู่
พระพิฆเนศครับ
ก็องค์พ่อพิฆเนศเหมือนกัน
ครับ
ปกติที่บ้านมีไหม
ก็มีครับ
มีค่ะ
ที่บ้านไหว้ยังไงลูก
ก็ไหว้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือมะม่วง
เอาแบบทุกวันเอาแบบวันธรรมดาธรรมดาที่เราไหว้เราไหว้ยังไง
นานๆทีไหว้ครับเพราะว่าถ้าแม่ไหว้วันไหนก็ไหว้พร้อมกับแม่ครับ
ไหว้พร้อมกับแม่แม่วันไหนก็วันนั้น
ครับ
อ่าฮะ แล้วนอกจากที่บ้านเราแล้วล่ะ เรามีที่อื่นที่ไหว้องค์พ่อพิฆเนศที่เราแบบไหว้บ่อยๆ ไปเรื่อยๆไหม
ก็ที่บ้านของครูบาอาจารย์เหรอครับ
อ๋อที่บ้านเขามีองค์พ่อพิฆเนศ
องค์ใหญ่ค่ะตั้งอยู่
องค์ใหญ่ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน
ก็ประมาณสูงกว่าน้องหน่อยเป็นองค์ตั้ง
สูงกว่าน้องหน่อย อ๋อเป็นยืนเหรอ
องค์ยืนค่ะใช่ค่ะเป็น
องค์ยืน
ครับ
ปาง
วีระคณปติ
วีระคณปติ
อ่าฮะ
เป็นปางที่คุมช่วยน้องอยู่ดูแลน้องอยู่
ชื่อว่าปาง
วีระคณปติครับผม
วีรคณปติ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เป็นองค์ยืนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องสื่อสารกับองค์พ่อได้อะไรได้อย่างนี้สิ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมถ้างั้นพี่ถามงี้ดีกว่าเอาในแบบฉบับของเรานะ
ครับ ครับ
อาจจะไม่ต้องเหมือนใคร เพราะว่าผมว่าแล้วแต่คนที่จะไหว้และศรัทธาในการที่จะบูชาของต่างๆนะ ปกติเนี่ยเวลาเราบูชาองค์พ่อพิฆเนศเนี่ยเราไหว้เนี่ยเราใช้อะไรไหว้
ห้ามแบบห้ามขาดหลักๆก็คือมะม่วงแล้วก็ผลไม้กลมๆครับผม
มะม่วง
ครับ
ค่ะเพราะว่ามะม่วงเนี่ยถ้าในตามตำนานก็คือเป็นผลไม้ที่พระศิวะประทานให้กับพระพิฆเนศ
ครับ
พระพิฆเนศก็เลยจะชอบมะม่วงมาก
เออ
ค่ะ
องค์พ่อพระพิฆเนศผมในบ้านที่เป็นองค์ยืนถือลูกมะม่วงอยู่
<laughs>
เออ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 
หลายๆคนมักจะคิดว่าจะต้องถวายอ้อยท่านใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เนี่ย
อันนี้ใช้ความเชื่อจากว่าช้างชอบกิน
แต่ทีนี้ครูบาอาจารย์บอกว่าท่านไม่ชอบนะอ้อยอ่ะเพราะท่านไม่ใช่ช้าง
อ่าฮะ อ่า
ท่านเพียงแต่ถูกเอาหัวช้างมาต่อ
ครับ
จริงๆท่านก็ไม่ได้ช้างมาตั้งแต่เกิดนะคะเรามาคิดดูก็ใช่
อือหือ อ๋อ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 ท่านชอบมะม่วง
มะม่วงค่ะมะม่วงดิบ
มะม่วงต้องเป็นมะม่วงดิบหรือสุก
ส่วนใหญ่ที่ไหว้ก็คือใช้มะม่วงดิบค่ะ
ใช้มะม่วงดิบอ่าฮะแล้วก็ใช้อะไรอีกลูก
ก็ผลไม้กลมๆครับผม
อ๋อ
อย่างเช่นมะพร้าว
อ่าฮะ
ส้ม
มะพร้าว
ส้ม
ส้ม
ทับทิมอินทผลัมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผมเคยเห็นเครื่องไหว้ที่เขาขายกันมีสับปะรดมี
อ๋อได้
ได้ครับ
อ้อย
แต่อันนี้ที่เอ่ยมาคือเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกว่า อันเนี้ยดีที่สุด
ก็เป็นผลไม้กลมๆอินทผลัม
ค่ะ กล้วยน้ำกล้วยหอมก็ได้กล้วยหอมก็ได้
กล้วยหอมก็ได้นั่นคือสิ่งที่เราใช้ไหว้อยู่
ค่ะแต่ไม่เอาน้อยนา
แมวน้อยนา
เงาะฝรั่ง
เงาะฝรั่งไม่เอา
ค่ะถือเป็นอุปสรรค
ถือว่าเป็นอุปสรรค อ๋อแล้วนอกจากผลไม้แล้วมีอะไรอีก
เครื่องดื่มครับผม
เครื่องดื่มเครื่องดื่มเป็นอะไรครับ
ครับ นมแพะแล้วก็นมจืดปกติครับ
นมปกติแล้วก็นมแพะ
ครับ
อ่าฮะนมกล่องได้ไหม
ได้ครับ
นมแพะกล่อง
ได้ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาไหว้ต้องเจาะรูไหม
ไม่ครับ
ถ้าหากว่าในจริงๆแล้วถ้าเป็นพิธีใหญ่ๆเขาจะมีน้ำผึ้ง
ครับ
น้ำมันเนยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะโยเกิร์ตแต่ว่าเราไหว้ตามบ้านแล้วแค่น้ำนมธรรมดาก็พอ
อ่าฮะ ครับอ๋อเราก็ใช้วิธีแบบนั้นแล้วมีวิธีการขอไหม
ก็ขอก็ด้วยความศรัทธาผมว่าเชื่อว่ามีจริงช่วยได้จริงครับผม
อ่าฮะ
มันก็จะเกิดขึ้นจริงครับ
ก็คือเราต้องศรัทธา
ครับ
แล้วคำขอเราจะประสบผลได้จริง
ครับผม
แบบนี้เหรอ
ครับ
ใช่
อ๋อมาถึงนี่แล้วถ้างั้นเนี่ย ในฐานะที่น้องทีโอเห็นทั้งเทพ เห็นองค์พ่อพระพิฆเนศเห็นทั้งผีอ้าปากค้างเราฮะอาจจะต้องให้น้องทีโอเนี่ยไปสื่อสารกับองค์พ่อพิฆเนศสิว่าองค์พ่อพิฆเนศของอ้าปากค้างเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน
ครับผม
และเขาได้บอกอะไรเด็กๆพวกที่ทำงานบ้าง
ครับ
นะบอกพ่อจัดเต็มนะ
ครับ
บอกได้ไหม
ได้ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันครับไปครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณเนบิวล่าเครื่องรางของขลังระดับพรีเมียม ไม่ว่าคุณจะมีเครื่องรางของขลังอะไรที่มีอยู่นะฮะ แล้วอยากจะทำให้สวยทันสมัยตรงใจวัยรุ่น เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ฮะ เป็นคนออกแบบแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพง แถมเลิศหรูอลังการมากๆเลยนะฮะ เข้าไปติดตามได้ที่ Instagram nebula.th ครับผม และขอขอบคุณร้านปูโยะช็อปนะฮะ ร้านปูโยะช็อปนะฮะเขาจำหน่ายสินค้าของใช้ภายในบ้านมากกว่า 5,000 กว่ารายการเลยนะฮะเขามีอยู่ถึง 7 สาขาด้วยกันทีเดียว ซึ่งสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee หรือจะง่ายๆนะฮะก็เข้าไปที่ LINE เลยครับ @ปูโยะช็อปหรือติดตามได้ที่ Facebook ปูโยะช็อปไทยแลนด์ครับผม ขอขอบคุณนพรัตน์20นพรัตน์20เนี่ยเขาเป็นโกดังสินค้านะที่มีสินค้ามากกว่า 10,000 รายการเลยทีเดียวครับ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะประกอบอาชีพขายทุกอย่าง 20 บาทเนี่ยคุณก็สามารถไปที่นี่ได้เลยครับเขามีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่อยุธยา หรือที่รังสิตปทุมธานี เพราะฉะนั้นฮะเลือกได้เลยว่าคุณใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น และเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nopparat20.com และ Line ID นพรัตน์20 shop ครับผม
มาถึงนี่แล้วจะไม่ให้ดูได้ยังไง อันนี้คือ
ครับผม
องค์พ่อพระพิฆเนศ
ครับ
ของออฟฟิศอ้าปากค้างสตูดิโอฮะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เป็นผู้ชายตัวสูงครับ
เป็นผู้ชายตัวสูง
ครับ
และลักษณะอ้วนผอมขาวสีผิวสีอะไร
อ้วนครับแต่ไม่อ้วนมาก
แต่ไม่อ้วนมากอย่างพี่ได้ไหม
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้เลย
ครับ
ผิวสีอะไรลูก
ขาวครับผม
ยืนอยู่ตอนตรงไหนตอนนี้
ตรงนี้ครับ
ยืนอยู่ด้านนี้
ครับ
แล้วพ่อสามารถบอกหรือพูดอะไรกับเราได้ไหม
ได้ครับ
เขา ว่ายังไงบ้างกับบริษัทอ้าปากค้าง
ก็ดีฮะ
<laughs> ดีอยากจะถามว่าเหนื่อยไหมที่มาช่วยพวกเรา
ก็เหนื่อยฮะแต่ว่าช่วยได้
ช่วยได้แล้วอ้าปากค้างเนี่ยจะโตไประดับไหน
ครับ
หรือพ่ออยากได้อะไรไหม
อยากได้แบบอย่างที่ผมบอกฮะพวกแบบผลไม้เครื่องดื่มอะไรกันฮะ
แล้วอย่างสมมติว่าเวลาพี่เนี่ยไปทำรายการ The Sixth Sense ทีมงานไปทำรายการ The Sixth Sense มาเนี่ย ดวงวิญญาณจะติดตามแล้วพ่อช่วยป้องกันอยู่ไหม
ครับช่วยครับ
ช่วยอยู่
ครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจัดเครื่องไหว้ให้ อันนี้ที่เห็นเนี่ย หนูเขามีพลังงานไหม มุสิกะ
ก็มีครับ
มีใช่ไหม
ครับ
โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวไหนๆมาถึงนี่แล้ว ข้ามไปหาพ่อพระพิฆเนศ ฝั่งบ้านดูบ้างนะโอเค
ครับ
ไปครับ มาถึงตรงนี้แล้ว และองค์พระพิฆเนศอันนี้องค์พระพิฆเนศที่อยู่หน้าบ้านพี่
ครับ
แก มีรูปร่างมีอะไรไหม
คล้ายๆกับองค์นู้นครับแต่ว่าอันนี้จะดูดุกว่าครับ
อันนี้ดูดุกว่า
ครับ
อ่าฮะแต่เป็นเหมือนกันเลยเหรอ
ครับคล้ายๆกันเลย
และลักษณะ เขาเป็นยังไง
อันนี้จะเต็มกว่าครับมีอะไรอยู่ตรงตัวเต็มเลยครับ
หมายถึงว่ามีเครื่องทรงเต็มตัวกว่า
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมแล้วก็ถืออย่างที่ท่านถือฮะ
ก็ถืออ๋อมีเครื่องถืออยู่
ครับ
อ่าฮะแล้วลักษณะก็หนุ่มหรือแก่
อันนี้หนุ่มกว่าฮะ
อันนี้หนุ่มกว่าด้วยผิวสีอะไรครับ
ครับ ผิวสีขาวขาวเลยฮะ
อ่าฮะขาวเหมือนกัน
ครับ
อ้วนไหม
อ้วนฮะ
อันนี้อ้วนอ้วนกว่าพี่ไหม
อ้วนกว่าฮะ
อ้วนกว่าใช่ไหม
ครับ
แต่ก็ยังหนุ่มอยู่เหมือนกัน
ครับ
โอ้แล้วเขาอยากจะพูดถึงบอกอยากจะบอกอะไรไหมครับ
ตรงนี้จะเปิดน้ำบ่อยฮะเพราะว่าบางทีท่านก็อยากอยู่เงียบฮะ
อยากอยู่เงียบๆก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้เต็มท่านเลยนะท่านชอบไหม
ครับ ชอบฮะแต่ว่าอย่าเปิดน้ำตรงนี้บ่อยเพราะว่าท่านอยากอยู่เงียบ
อยากอยู่เงียบๆอ๋อนั่งปาร์ตี้ย่างหมูกระทะหน้านี้แกชอบไหม
ครับ ยังไงก็ได้ฮะแต่แค่อย่าเสียงดังพอ
<laughs> แค่อย่าเสียงดังพออ๋อโอเคแล้วท่านบอกอะไรอีก
ครับ บอกแค่นี้ฮะ
บอกแค่นี้ อ๋อแล้วอย่างสมมุติว่าดวงวิญญาณที่พี่ไปช่วยเหลือคนมาแล้วพี่เข้าบ้านมาท่านช่วยปกป้องไหม
ครับผม ช่วยครับช่วยตลอด
ช่วยตลอดเลย
ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ท่านต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ต้องการแค่เปิดน้ำตรงนี้เสียงดังครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
และการไหว้ล่ะการไหว้
ก็ว่าด้วยนมองค์นี้ว่าด้วยนมอย่างเดียว
นมอย่างเดียวนะ
ครับ
นมน้ำ
ครับ
แล้วก็ผลไม้เอาไหม
ครับ เอาได้ฮะ
ได้เหมือนกันเนาะ
ครับผม
โอเค ดิวบอกว่าให้ช่วยพี่เจเยอะๆหน่อย
ได้ครับ
<laughs> โอเคไปขอบคุณครับพ่อครับไปครับ
ครับ
ขอขอบคุณ Bear Wash ครับ แอลกอฮอล์ clean 75% และที่สำคัญเนี่ยเป็น food grade ด้วยนะฮะ และยิ่งตอนนี้ฮะเขามีเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ซึ่งรวมกับขวดแอลกอฮอล์ 500 มิลลิลิตรฮะสองอย่างนี้รวมกันราคา 699 บาท โอ้โห ถูกมาก ๆ นะฮะ ใช้ได้นานถึง 2-3 เดือนกันเลยทีเดียว สามารถสั่งซื้อได้เลยนะฮะ ที่ Line ID Bear Wash 9 ครับผมขอขอบคุณไม้ติดบ้าน ใครอยากได้ไม้มงคลนะฮะ ลองเข้าไปดูนะฮะที่ไม้ติดบ้านนะเขามีทั้งสนจูนิเปอร์ มะยมเงินมะยมทอง ทับทิมแคระหรือว่าจะเป็นต้นไม้มงคลที่คุณเนี่ยควรจะมีติดบ้านนะ เข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจไม้ติดบ้านครับผมขอขอบคุณบ้านนิยายครับ บ้านนิยายเนี่ยเป็น YouTube Channel ช่องหนึ่งนะฮะที่เอานิยายมาเล่าให้เราฟังนะ ตอนนี้นี่มีพลนิกรกิมหงวน เรื่องกฎแห่งกรรมอันนี้ดีมากๆ อยากให้เข้าไปลองฟังกันดูนะฮะ เข้าไปติดตามได้ที่ไหนหรอ เข้าไปเลยนะฮะที่ YouTube Channel บ้านนิยายครับผมและก็ต้องขอขอบคุณนะฮะรัตนบดินทร์กาเมนต์นะฮะใครอยากจะได้ชุดยูนิฟอร์มนะฮะต้องนึกถึงรัตนบดินทร์กาเมนต์เลย หรือว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อปักสกรีน เสื้อทีม เสื้อวิ่ง เสื้อฟุตบอล เสื้อกีฬา เสื้ออะไรต่างๆ นานาเขาจัดทำได้หมดนะฮะลองเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมที่เพจ Facebook รัตนบดินทร์กาเมนต์ครับผม
โอ้โหบอกเลยนะฮะว่าจริงๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่มา ที่ออฟฟิศหรือที่บ้านเนี่ยก็จะบอกกันเป็นเสียงเดียวว่าองค์พ่อพิฆเนศของผมจะมีลักษณะอะไรแบบที่ น้องทีโอว่าเมื่อสักครู่นี้เลยนะแต่บอกก่อนเลยว่าวันเนี้ยตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีเดี๋ยวผมอาจจะต้องไหว้นมแพะตามที่น้องว่าเนาะแล้วก็อาจจะมีผลไม้ที่ เป็นมะม่วง อันนี้เพิ่งรู้ต้องปอกไหมเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ต้องค่ะ
เอาไปก่อน
ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้อง
วางไว้ให้ท่านเฉยๆได้เลยใช่ไหมฮะผมขอประทานอภัยนะเมื่อกี้มีความคิดไปนิดนึงว่าจะต้องเอาพริกกับเกลือให้หรือเปล่าขอโทษขอโทษขอโทษแต่มันเป็นคนแบบเนี้ยคือซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยสิ่งที่ครูบาอาจารย์พี่วิบอกมาเนาะผมเนี่ยขาดในเรื่องของความผมไม่รู้ว่าขาดในเรื่องความเชื่อหรือความศรัทธาจริงๆผมมีความเชื่อนะศรัทธาผมก็มีนะแต่คงไม่ได้ถึงที่สุดไม่ได้ดีพอ เลยทำให้ผมเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่อาจจะลองเชื่อโดยไม่มีข้อแม้ลองศรัทธาโดยไม่มีข้อแม้เพราะว่าสิ่งที่ผมเชื่อโดยไม่มีข้อแม้หรือศรัทธาโดยไม่มีข้อแม้เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านผมเองและผมมั่นใจว่าไม่มีสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนผมจะลองทำแบบนั้นดู เผื่อจะปลดล็อกอะไรบางอย่างในชีวิตได้ นะอ่ะอันนี้มาถึงวันนี้ละตรงนี้ละมาใครไม่เฮงกูเฮงเนาะ
ครับ
อยากจะถามถึงมุมมองความเฮงที่เกิดขึ้นกับเราณเวลานี้ทีโอมีอะไรบ้างลูก
ครับ ก็ความเพียรของผมก็คือ การมีครูบาอาจารย์เป็นปู่พิฆเนศแล้วก็การได้ช่วยเหลือคนครับผม
ครับ
ได้ช่วยเหลือผีนะครับประมาณนั้นครับผม
อือหือก็คือมีทั้งครูบาอาจารย์พอมีครูบาอาจารย์เสร็จทำให้เราเฮงต่อโชคชั้นที่สองนั่นก็คือ
ครับ
เราได้ช่วยเหลือคน
ครับ
นั่นคือเหมือนการได้ทำบุญอย่างหนึ่งถูกไหมลูก
ครับผม ได้รับผมนะครับ
อืม
การได้ช่วยเหลือและการช่วยและทำดีนะครับ
อืม
ผลที่เราทำจะกลับมาทำให้ทุกคนนั้น ดีเหมือนกันครับผม
อืมหือ
ครับผม
ก็คือเมื่อไหร่ที่เราได้ช่วยเหลือคนเนาะการทำดีวันวันหนึ่งความดีจะกลับมาหาเรา
ครับ ใช่ครับ
เองโดยอัตโนมัติ
ครับผม
โอ้โห นี่นะฮะนี่คือความเฮงที่เกิดขึ้นในแบบฉบับของทีโอคนเห็นผีนะฮะ
ครับผม
ส่วนพี่วิลาเป็นไงมีลูก
การมีลูกอย่างเขา
อ่าฮะ
ที่ได้หลายๆครั้งที่ช่วยแก้ปัญหาในชีวิตได้หลายครั้ง
ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสมีวาสนาได้มีครูบาอาจารย์เป็นพระพิฆเนศตามเขาไปด้วย
ครับ อือหือ
ค่ะแล้วก็มีโอกาสมาทำรายการร่วมอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะ
เนาะจริงๆก็เป็นถือว่าเป็นบุญที่เราได้ทำเรื่อยๆกันทุกสัปดาห์เนาะ
ค่ะ
แล้วไม่ได้ทำแค่คนกลุ่มหนึ่งทำกับคนที่แบบ กลุ่มใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเอาไปทำเขาได้ผลที่ดีนั่นก็ถือว่าเป็น บุญบุญหนึ่งที่เราได้ร่วมกันทำนี่ก็คือถือว่าเป็นความเฮงมันไม่จำเป็นที่ว่าความเฮงของเราที่เราจะบอกว่ามันคือเรื่องของเงินทองชื่อเสียงหรืออะไรก็ตามจริงๆแล้วความเฮงมันคือความเฮงที่มันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดที่เรารู้สึกดีและรู้สึกว่ามันได้มา
ค่ะ
นั่นคือความเฮงในแบบฉบับของทีโอคนเห็นผีแล้วก็พี่วิคุณแม่ของทีโอนะฮะอ่ะวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณน้องทีโอแล้วก็พี่วิมากๆนะครับที่มาร่วมรายการใครไม่เฮงกูเฮงในครั้งนี้และบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่โควิดหมด
ครับผม
พาไปเฮงหน่อยนะ
ครับผม
พาไปเฮงในตามสถานที่จริงๆเลย
ครับผม
นะอย่าลืมพาไปนะลูก
ครับ
เอาละฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับขอขอบคุณเนบูล่าร้านปูโยะช็อปนพรัตน์20แบร์วอชบ้านนิยายหมายติดบ้านรัตนบดินทร์กาเมนต์แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการใครไม่เฮงกูเฮงในครั้งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ครัั
บ
บ
ในฐานะที่เป็นแม่ของคนเห็นผีครับ พี่วิรู้สึกยังไง
ตอนแรกก็กังวล แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่มีลูกแบบนี้ก็จะต้องกังวลแล้วก็เหมือนมีคำถามในใจตลอดเวลานะคะแต่คิดว่าลองฟังเสียงลูกแล้วก็เชื่อลูกในสิ่งที่ลูกพูดดู ใช้ วิเคราะห์ดูอะค่ะแต่คิดว่าบางทีมันก็ไม่ได้เลวร้ายมันไม่ได้แย่มันอาจจะช่วยคนอื่นได้อย่างที่ทีโอเป็นนะคะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ทุกคนมากเลยนะครับที่เป็นห่วงผมแล้วก็คอยติดตามคอยให้กำลังใจผมครับผม แล้วก็ติดตามน้องทีโอในเพจ TO คนเห็นผีแล้วก็ ในรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีแล้วก็ ในเพจ The Sixth Sense คนเห็นผีครับผม
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง